สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
พบกับลีโอวอ
สวัสดีครับ
อืม
ลีโอ
อืม
ตีแล้วตกใจเลยอ้น
เนี่ยไปตีพี่แจ็คกี้เสียจังหวะอยู่ในทีมดีกันปะเนี่ย
เออ
ผมตี
เอาใหม่พี่
เอาไม่ไม่ไม่
อ่ะเอาใหม่
เอาใหม่เหรอ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ Leo War Room by Siamsport
อืมอ่า
ครับผม
อ้าวที่เหลือเลย เฮ้ยพูดกันบ้างนี่สองคนน่ะ
อะไรพี่
ไม่ยอม
นั่นไงเขามีให้พูด
นะครับ
เออ
สโลแกน
พูดดิโต
ผมเหรอ Leo War Room by Siamsport นะครับ Leo ร่วมกันบลัฟมัน Leo รวมกันมันกว่าครับ
อ่า
เย้
พูดให้มันมีอารมณ์หน่อย
รวม พูดก็ผิดเอาไม่โต
เออพูดให้มันมีอารมณ์หน่อย
ลีโอรวมทัพบลัฟมัน
เออ
ลีโอรวมกันมันกว่า
อ่า
เพิ่งมาเนี่ย
เพิ่งมาเพิ่งมาพี่น้องใหม่น้องใหม่
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รีโอรวมทัพบัตมันเฮ้ย
บลัฟมัน
บรับมัน
รวมทัพบัตมัน
อืม
เอากันดีกว่าฮะ เออนี่ไงก็ลุยกันไงลุยกันลุยกัน
ไม่ได้ว่าอะไรเลยก็ยิ้มไงเออไม่ได้พูดอะไรเลย
วันนี้นะฮะก็เช่นเคยนะฮะแบ่งเป็นสองทีม
ครับผมครับ ครับ
นะทีมพี่แจ็คกี้เนี่ย ต้องเขาเรียกว่าต้องเร่งเครื่องหน่อยนะเพราะว่าสีขาวตอนนี้เป็นรองทีมสีแดงเนี่ยต้องประมาณ
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องเรื่องเรื่องเวลาเราทายผลเนี่ย
อื
วันก่อนเนี่ยนะบอกรัสเซียเนี่ยเจอกับอียิปต์เนี่ย
ม อืม
ขนมกรุบเห็นไหมขนมกรุบขนมกรุบเห็นไหม
โอเค ผิดผิดเยอะเลยยอมรับว่าผิดเยอะ
เห็นไหมผิดเยอะอะไร
ผมจำได้
ว่า
วันนั้นผมมากับอาเต็ก
อ่า
ผมชนะ
อะไรใครคู่ไหน
โปรตุเกสสเปน
โปรตุเกสเสมอกัน
เอ้าผมบอกว่า
เสมอกัน
ผมไม่แพ้ผมไม่แพ้
อ๋อโอเคนะ
พี่จอมบอกว่าชนะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
แน่นอน
เออ
นี่
อ่ะเราก็ลืมไปเรื่อยลืมไปเรื่อย
ใช่ไหมใช่ไหม เออ
นะวันนี้ทีมของผมสีแดงนะฮะ
ครับ
ลูกมือของผมวันนี้นะครับ
ครับ
น้องโตซันเดย์นะฮะอ่า
เดย์เดย์เดย์
น้องโตซันเดย์นะฮะวันนี้เราจะเป็นทีม
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว
โครเอเชีย
โตซันเดย์นี่เป็นอะไรกับช็อกโกแลตซันเดย์ครับ ก็ เดี๋ยว ก็สงสัยอะ
ไม่เป็นไรครับพี่นามปากกา
เห็นหลานหลานชอบสั่งช็อกโกแลตซันเดย์อ่ะ
นามปากกาเขาซัน
อ๋อนามปากกา
อ๋อก็เลย
เดย์
เขา
ถามมันนะว่าทำไมเป็นอะไรกับซันเดย์
แล้วพี่แจ็คกี้ทราบไหมทำไมไอติมช็อกโกแลตซันเดย์ถึงต้องเป็น ช็อกโกแลตซันเดย์
ไม่ทราบเนี่ยเล่าเล่าแล้วนิดนึงอยากรู้ไม่ทราบเพราะบอบูมีเกร็ดอยู่แล้วรู้แล้ว
เออ แจ็คกี้ทราบไหมฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมจะแล้วผมจะถามพี่แจ็คกี้ทำไมอ่ะ ผมก็ถามพี่แจ็คกี้นะ
ไม่บางทีการถามมันหมายถึงว่าเ
เออ
เราจะเรามีภูมิ
ฮ้ยไม่ เฮ้ยมึงรู้เปล่ามึงรู้เปล่ากูรู้นะเว้ยอ่ะกูรู้นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออไม่รู้ผมไม่รู้ผมจะถามพี่แจ็คกี้ไง ไม่รู้ผมไม่รู้ผม
แต่ไม่รู้
เออ
ไม่รู้
อยากถาม
ไม่รู้
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
พี่แจ็คกี้
เออไม่รู้เออไม่รู้เหมือนกันรู้อ่ะ
รู้เดาอาจจะเดาว่าเออ
เขาเริ่มเขาเขาเริ่มทำวันอาทิตย์อ่ะพี่
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
อืมก็เลยตั้งชื่อเป็นช็อกโกแลตซันเดย์
เออ อย่างอย่างอย่างคำว่าฮอทดอกเนี่ยฮอทดอกเนี่ย
อ่า
ฮะ
มันมาผมไม่เคยไปอ่านนะมาจากคำว่าหมาร้อนจริง
อ่าอ่า อ่า
ครับ
ๆคือหมาตัวยาวๆอ่ะ
อ๋อ ฮะ
หมาตัวยาวๆหมายี่ห้อดัชชุน
ดัชชุนดัชชุน
ใช่ไหมแล้วก็
ดัชชุน
พอคนค้นคิดไอ้ฮอทดอกขึ้นมาเนี่ย เขาก็ทำเป็นไส้กรอกยาวๆเงี้ยแล้วก็ใส่ขนมปัง
ครับ
อืมแล้วกินกันเหมือน
แล้วก็มันรูปร่างมันเหมือนหมาไงเขาก็เลยฮอตฮอ
อ่า
อืม
ทดอกฮอทดอกฮอทดอก
ฮอทดอก
ตั้งแต่ยุคเริ่มแรก
ก็เรียกที่มา อ่ายุคเริ่มแรกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาฮะ
ครับ ครับผม
อ๋อที่อเมริกาเพราะว่า
ฮะ
นี่เป็นความรู้ใหม่
เพราะว่า
อ่า
ก็เพราะอเมริกาเป็นประเทศใหม่เขาไม่ค่อยมีรากเหง้าทางวัฒนธรรม
อืม อืมอืม
ครับผม
ทางภาษาทางอะไรมันก็พยายามประดิษฐ์คำอะไรเชยฮอตฮอทด
ฮะ
ครับ
อกเนี่ยเชย
อืม
ต้องเป็นอะไรดีฮะ
ไม่รู้
คุณช่างถามจังเลยนะ
<laughs> ไม่เหมือนมันฝรั่งไงป่ะ
เออเออ
เขาเรียกเฟรนช์ฟรายเรียกอะไรใช่ป่ะ
เป็นไฟ
เออเฟรนช์ฟราย
คนอังกฤษเขาไม่เรียกเฟรนช์ฟรายนะเออ
ชิปครับชิป
เออเรียกชิป
ชิป
อ่าเนี่ยไปอยู่อังกฤษมาเนี่ย
ชิปชิปชิปอย่างเงี้ยครับชิปอย่างเงี้ยพี่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเขาเรียกลูกยก
เออ
อ๋อลูกยก
เห็นเขาพากกันลูกยกไหมเหรอ
ชิปเลียดชิปเลียด
<laughs> เปิดยกเปิดยก
ชิป เปิดยกชิปเลียดคือการตั้งใจชิปแล้วมันไม่ไปไง
<laughs> อ๋
อ๋อ
บอลมันก็เลยกุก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 ไปกับพื้นไง
อแปลกมันแปลกมันแปลกมันแปลก
ครับอย่างนี้นี่เอง
เออเรียกชิปเลียด
นะอ่ะผมเป็นโครเอเชียสีแดงวันนี้นะเดี๋ยวเรามาโต้วาทีกันนิดนึง
อย่างนี้นี่เอง ครับ
วันนี้มีสามคู่อ่ามีเดนมาร์กออสเตรเลีย
พี่กี้ ครับ ครับผม
ฝรั่งเศสเปรูแล้วก็อาร์เจนตินากับโครเอเชียนัดสำคัญของเมสซี่และเพื่อนๆ
อืม พี่แจ็คกี้สีขาวนี่เป็นอาร์เจนตินาซึ่งผมบอกให้เลยว่าตอนนี้ล่อแหลมแล้ว
ครับ
ล่อแหลมแล้วเจอโครเอเชียนี่ถ้าแพ้โครเอเชียเนี่ยเหนื่อยเลย
ผลการแข่งขันที่ผ่านมาไม่รวมนะฮะล่าสุดแล้วกันทีมแดงชนะสามขาวชนะสอง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เสมอสอง
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นิดนึง
ครับ
เดี๋ยวนี้เราสู้พี่เดี๋ยวนี้เราสู้
นะครับ อืม
อาร์เจนตินานะครับก็เข้าตาจนแล้วต้องชนะ
อืม
เสมอยังได้ไหม
เสมอก็
พอไหวฮะพอไหว
เสมอไปเจออะไรเจอ
เสมอคือนัดต่อไปต้องชนะเท่านั้น
ชนะไนจีเรียนะสุดท้าย
อืม
อืมชนะไนจีเรียนัดสุดท้ายก็ยังดูแล้วก็ไม่น่าจะ
อาเจนนะฮะ
ยังได้ยังได้
พลาดหรอก
เสมอสี่คะแนน
แต่แต่ปัญหาอยู่ที่นัดแรกเนี่ยพี่แจ๊กกี้
อืม
อาร์เจนตินาเล่นกันแบบไม่มีทีมเวิร์ก ต่างคนก็ต่างเล่นนะเมสซี่ก็เลี้ยงงุดงุดงุดโดนรุมได้จุดโทษ
แล้วมาว่าทีมผมไหม
อันนี้ผมพูดเรื่องความจริงเอาความจริงมาพูดครับพี่
อ๋อโอเค
ได้จุดโทษก็ยิงไปให้ผู้กำกับหนังเซฟได้อย่างนั้น
อ่
เออจริงจริงจริง
เออ
านายประตู
ผู้กำกับ
ครับผม
ไอซ์แลนด์
หนังก็ยังเซฟลูกจากเมสซี่ได้เลยตอนนี้ตอนนี้เขาประกาศแขวนถุงมือแล้วนะพี่
ให้ทายว่าพุ่มกับหนังพ่อชื่ออะไรครับ
ฮะ
อ่า
ฮันดอสครับ
อ่าอ่านี่รู้เอง
ทำไม
นามสกุลไอซ์แลนด์เนี่ยที่สมัยก่อนเนี่ยพวกเนี้ย
ไอซ์แลนด์
เออ
มันจะสะสะ
เอาละ
ไอ้โตเดี๋ยวก่อนมึงอยู่เฉย
อยู่ฝั่งนี้
นี่
มึงพี่แจ๊กกี้ก็พูดอย่างนี้มึงต้องแกล้งโง่บอกชื่ออะไรพี่ไม่รู้เรื่องเลยครับ
อ๋อ
อันนี้ตอบไปเลยผมถามพี่ถามบอบพี่บอบูเขา
อ่า เออ
เราทีมเดียวกันพี่ต้องช่วยกัน
เออเอาใหม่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 
อ่า
เอาใหม่ฮะพี่ขอขอที
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอา
สู้หน่อยสู้หน่อย
ขอที
ใหม่พี่กี้ถามใหม่ถามใหม่
สู้ใหม่สู้ใหม่
รู้ป่ะพุ่มกับหนังอ่ะพ่อชื่ออะไร
พี่พ่อชื่ออะไรพี่
เออ เออชื่ออะไรไม่รู้พี่
พ่อชื่ออะไรพี่
เออรู้ป่ะ
อ๋อพงศักดิ์
พงศักดิ์
เออพงศักดิ์
ทำไม
ไม่รู้เหมือนกันก็เดาเอาไงพี่
อ๋อไม่รู้ก็เดา
เออสมนึกสมนึก สมนึกนี่ต้องเล่นเล่นเล่นอย่างนี้ดนตรี
โอเคพี่โอเค
เออ
เออ
โอเคโอเค
สมนึกขึ้นไปครับพี่
ฮะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว โอ้ ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ก็ เคยเล่าให้ฟังแล้วไง
อ้าวมาโตโตแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้พูดถึงนะฮันดอสคืออะไร
เออ
อ๋อชื่อพ่อเขาไงพี่
อ่าแล้วทำไมเขารู้ได้ไงพ่อเขาชื่อฮันดอส
ตาม step นามสกุลของพวกสแกนดิเนเวียโดยเฉพาะไอซ์แลนด์
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ก็ son son ก็คือ son ลูกชายอ่ะ
อ๋อฮันดอสซัน
มันบังเอิญมาก
ตั้งนามสกุลแบบนี้
บังเอิญ
ไอ้คำว่า son มันเป็นแปลว่าลูกชาย
ใช่
อ๋อ
ในภาษาไอซ์แลนดิก
ถ้าลูกสาวก็ dóttir
อ่ะลูกสาวนี่อะไรนะ
dóttir
dóttir
แล้วก็เป็นนามสกุล
ใช่บุตรีแห่งอะไรเงี้ยบุตรเหมือนเหมือนเหมือนทอครับเทพเจ้าทออ่ะ
อ๋อ
อ่า
ทอชื่อเต็มก็คือทอโอดินซันทอบุตรแห่งโอดินนั่นแหละครับ
อืมอ๋อบุตรแห่งโอดิน
ใช่
อ่า
ทอโอดิน แต่ว่าสมัยเนี้ยเขา fix เหมือนมีกฎหมาย
อ่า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 
fix นามสกุลแล้วก็จะไม่เปลี่ยนละก็จะใช้แบบเดิมยาวไปละ
อืม แบบนี้เลย
อ๋อเขาเขานามสกุลฮันดอสซัน
ใช่ครับ
ก็ลูก
ก็หมายความว่า
พ่อจะชื่อฮันดอสอ่ะ
ลูกของ คุณฮันดอสอืม
อ่าอะไรประมาณนี้
แล้วพ่อของ
ครับ
กิลฟี่ซิกุซันน่ะชื่ออะไร
กิลฟี่ซิกูซัน
ซิกุซันพ่อชื่ออะไร
พ่องก็ชื่อซิกูฮะ
<laughs> อ่าเห็นนะ
ใช่ไหม
ประมาณนี้
ประมาณ
กิ
ประมาณนี้
นี้ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ลฟี่ซิกูซันอืม
กุนนาซัน
ก็พ่อลูกของนายคุณนา
กุนนาใช่
อืม
มันก็มีรากไงมีรากไง
ครับผม
อื
เออเหมือนกับบอกคนอังกฤษนี่บางที
ม
นามสกุลก็ดูรู้ว่าทำอาชีพอะไร
ก็ใช่ไหมก็ก็นามสกุลก็ก็มีสันเหมือนกัน
ใช่มีมี
ล็อบสัน
อ่า
ไม่ใช่ไม่น่าใช่อะ
พ่อ
จอ
ไม่ใช่
ชื่อพ่อ
ห์นสัน
ใช่พี่จริงพี่
ชื่อร็อก
จอห์
ลูกในสัน
ผมว่าพวกนี้อาจจะ
นสัน
เออ
ตั้งแต่หลายร้อยปีที่แล้วไง
อ่า
เพราะคนอังกฤษมันอยู่ข้างล่าง
โรเบอร์สันไงพี่แจ๊กกี้ของพี่แจ๊กกี้อ่ะ
อ่าโรเบอร์สัน
อ่ะมีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่า
อ่า แอนดรูโรเบอร์สัน
พวกสกอตแลนด์มีโอกาสเป็นไปได้
เป็นไปได้
ลูกของนายโรเบิร์ต
เพราะมัน มันอยู่ไอ้อารยธรรม
อืม
ไม่พี่ผมว่ามีโอกาสนะเพราะสมัยก่อนเนี่ย
ใกล้กัน
อืม
มันไม่มีนามสกุลแบบนี้นี่มันก็ตั้งเรื่องสมมติ
อืม
ไอ้ยมั่วแล้วอันนี้เถียงเพราะว่าคนอังกฤษเขามีชื่อของเขาอยู่เป็นชื่อเฉพาะ
ไม่หลายร้อยปีที่แล้วสมมติอย่างเงี้ยสมมติ
อืม
บางคนหรือเปล่า
จอเนี้ยจอไหนวะ
บางครอบครัวหรือเปล่า
ล็อบสันล็อบสันเพิ่งมา
จอไม่สมมติ
อืม
คนนำไอ้คนอังกฤษเขาจะไม่ค่อยมีความหมายชื่อไอ้นามสกุลเขาไม่ค่อยมีคำแปล
อ่าอ่า
อืม
สังเกตได้ดี
อ๋อ
มีคำแปลในภาษาอังกฤษป่ะ
อ่า
เหมือนเหมือนชื่อคนซะ
น้อยมาก
เหมือน
มากกว่า
น้อยมาก
ชื่อคนเขาแยก
อ่าเหมือนเหมือน
อ๋อ
เลยอ่ะ
ชื่อคน
ไม่แต่อาชีพมีนะพี่อย่างสมิธอย่างเงี้ย
เหมือนชื่อคน
อ่าได้อันนี้กำลังจะบอกไงอาชีพไง
อ่า
สมิธหมายความว่าไงสมิธ
พวกช่างตีเหล็กพี่
อ่าช่างตีเหล็ก
อ๋อสมิธนี่คือช่างตี
blacksmith อ่ะอ่า
สมิธ
เหล็กเอ
สมิธมันคือ blacksmith อะไรพวกเนี้ย
อ่า ใช่
อนะ
นะครับ
ช่างตีเหล็กมี
อลันสมิธช่างตีเหล็กและอลิ
อ่า
เหมือนอ่ะอุ้ย
สมันนะฮะ
อันนี้นี่ปีนอยู่
อมฮอนอยู่
อลิสวันเนี่ยพี่พี่บัวชอบร้องเขาชอบร้อง
เออ
เอา
อ่า
เพลง
เมื่อก่อนผมชอบร้อง
เหรอครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ร้องไง
ไม่ร้องแล้วเพราะก็ก็เอาละเอาละเลยไม่ร้อง
เอาไปละ
อ๋อ
ไอ้นี่ไงเหมือนพวกสกอตแลนด์ไง
เดี๋ยวร้องเพลงอื่น ยังไงฮะพี่แจ๊กกี้
พวกแม็กไงแม็กแม็กนู่นแม็ก
แม็กแม็ก
อืม
นี่เนี่ยอ่า
แมคอลิสไง
แมคโดนัลล์
อ่าก็ลูกนายโดนัล
อืมอืม
อืม บุตรของ
อ่า
แม็กอินทอช
ลูกนายอินทอช
อืม
อ๋อ
อืม
แม็กกี้
นะฮะ อ่า
ลูก
เอาเฮ้ย
ลูกไอ้สมัน
อ๋อ
เหี้ย
ไงพี่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
แม็กกี้มันซอสอะไรฮะนี่มันอะไรเนี่ย
ลูกลูกไนกี้มีด้วยเหรอ
เออ
แล้วเนี่ยพี่แจ๊กกี้
ครับผม
ฮะ
Son of a bitch
อ่ะพี่กี้ครับแปลหน่อยฮะ
พี่แจ็คกี้แปลภาษาไทยฮะ
แม็กบิดไงฮะแม็กบิดไงฮะ
แม็กบิด
แม็กบิดไงฮะ
แปลไปแล้ว
เอาเลย
แปลไปแล้ว
ดูดเสียงดูดเสียง
ดูเสียงเขาดูดก็พูดแล้วเนี่ยเขาไม่เงี้ย
แต่
เออ
อ่า
แต่ฝรั่งใช้คำนี้บ่อยนะผมเห็นเวลาไปนั่งดูบอลโอ้โหดีมันก็
ใช่ครับ
เอาเลยเต็มเลย
มีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งในอังกฤษครับ
เออครับ
นี่แหละยี่ห้อนี้เลย
The Sun
อ่ะ อะไร
The Son of a bitch
อ่าถูกต้องครับ
อ๋อนี่เห็นไหมด่าเขาเลย
เออ
นะอ้าวยังไงฮะ
ก็อาไนจีเรียเอาพูดถึงไอซ์แลนด์มาไนจีเรีย
อืม
ไออาร์เจนตินาอ่า
ครับผม
คือนัดแรกมันก็อย่างนี้แหละกุกขักกุกขัก
อืม
เยอรมันยังแพ้เลยเห็นปะ
อ่าแย่กว่าด้วย
บราซิลนี่ยังไม่เอาอ่าวเลยเล่นฝรั่งเศสชนะเฉยเลย
อืม อืม
เล่นไม่มีทรง
ครับ
ก็มีสเปนทีมเดียวที่เล่นพอใช้ได้อยู่แต่ก็ยังพลาดแต่ก็ไม่ชนะ
อืมอืมอืมแต่ก็ไม่ชนะอ่าแต่ก็ไม่ชนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนัดเนี้ยอาร์เจนตินาน่าจะกลับมา น่าจะกลับมา
ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องทีมเวิร์กซันเดย์ดูเป็นไงนัดแรกของโครเอเชียโอ้โหตัวเจ๋งๆลงเต็มไปหมดเลยนะ
ครับผม
อ่า
ก็ตามทรงนะผมว่าโครเอเชียก็เน้นเทคนิคแล้วก็เน้นแบบเขาเรียกว่าแดนกลางแน่นเป็นหลักอยู่แล้วแดนกลางแน่นอยู่แล้ว
ครับ อืม แดนกลาง นะมีลูก้าโมดริช
ครับ
อืมมีอีวานเปริซิช
ครับโควาซิชพวกนี้
อ่าราคิติช
ครับผม
ใช่ไหมจากบาร์เซโลนาแล้วก็มีมาริโอมันซูคิชเป็นศูนย์หน้า
ครับ
ผมดูแล้วนะนัดแรกโครเอเชียถือว่าเล่นดีเลยพี่แจ๊กกี้
ครับ
ถือว่าเล่นดีเลยมีทีเด็ด สามารถที่จะทำประตูคู่แข่งได้
ครับ
นะครับทีเนี้ยเอาง่ายๆนะบอลไม่ใช่บัญญัติไตรยางศ์แต่มันบางทีมันก็เทียบได้ อาร์เจนตินา เจอไอซ์แลนด์ ยังไม่มีปัญญาเอาชนะ
อืม
แล้วมาเจอโครเอเชียจะจะชนะได้ยังไง อ่า
ก็ถ้าโครเอเชียเล่นแบบไอซ์แลนด์มันก็ไม่แน่เฮ้ยพูดบ้างดิวะไอ้นี่
เออ
ไม่
ไม่พูด
เออ
ผมผมกำลัง
เลยเลยมึงนั่ง
อีกาอีกาอีกา
หาช่องหา
ฟังอย่างเดียว
ก็นึกอยู่อีกา
ช่องอยู่หา
เออ
ก็นึกอยู่
ช่องอยู่
เนี่ยฮะ
ช่องอะไร
คือผมว่าช่องช่องเจ็ดพี่ช่องเจ็ด
อ่า
อ๋อ
เฮ้ยเป็นงานดีกว่าเรา
ดีมาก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 
เฮ้ยบลิงบลิงบลิงมากเรื่องพวกนี้
ดีมาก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 
โครเอเชียนะพี่
เออ
ออกสตาร์ทดี
ช่องเจ็ดตอนนี้มีละครเรื่องอะไรฉายอยู่
เออ
อ่า
มีละครที่พี่แจ็คกี้แสดงนำฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่า
เฮ้ย
พี่พี่กี้เขาไม่ได้แสดงกูเห็นทุกวันเลยกางเกงในยางยืด
ไม่ได้
เจอทุกวันเลยรำคาญจะตายเลยเนี่ยกางเกงในยางยืดเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยโอ้โห โอ้โหเล่นเล่นอย่างก็เสาหินเนี่ยโอ้จริงเหรอ เอ้ยไงต่อไงต่อโทษโทษโทษ
อ๋อโครเอเชียพี่โครเอเชียโครเอเชียพี่บอกเลยนะว่า
ฮะ อืม
ถ้าดีทีเหลวพี่
โอ้โห
เฮ้ยแมวเซ่
จริงๆ
จริง
ผมมองแล้วมันมันดูแบบแปลกๆโครเอเชีย
แปลกไงพี่แปลกไง
คือออกสตาร์ทมาดีแบบเนี้ย
อืม
ยิ่งมีความมั่นใจมากขึ้นถูกไหม
อ่า
มันอาจจะติดประมาทแล้วยิ่งเจออาร์เจนบอกว่าโหมึงเอาชนะไอซ์แลนด์ไม่ได้นู่นนี่
อืม
อืม
นั่น
เดี๋ยวพี่ อ่าต่อก่อนต่อก่อนผมจะบอก
ทำไม
ไม่
ใจเย็นใจเย็นเอาให้เขาพูดไปก่อนให้เขา
อ่าพี่ตอบพี่พี่พูดต่อ
ทำไมทำไม
พูดไปก่อน
ไม่ไม่
นี่นี่นี่ถึงถึงทีพี่นะ
อืม
อ่ะพูดพูดดิพูดพูด
อืม
เออใจเย็นๆ
เฮ้ยดีมากดีมากดี
ตีประมาณแล้วไงตี
ใจเย็น
มากเฮ้ยนี่ไอ้ใจอย่าอย่าขึ้นอย่าขึ้นไม่
ประมาณแล้วไงตีประมาณแล้วไง
ๆอ๋อ
เป็นไรไม่เป็นไร
ตีประมาณแล้วไง
โอเค
ไอ้โตมันตัวใหญ่นะเว้ย
โครเอเชียแบบนี้ถ้าดีทีเหลวแต่อาร์เจนนะแบบเนี้ยหลังพิงฝาหน้าชนกำแพงมันจะมีลูกฮึด
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวทางวิ่งฝาหน้าชนกำแพงไปไหนไม่ได้นะเว้ยเออ
เอาไปไหนไม่ได้เลยโดนก๊อปปี้
เออพี่ผมก็พูดไปงั้นแหละพี่เออพี่ต้อง
อ่าโดนก๊อปปี้
แหมพูด
ช่วยผมดิพี่ต้องช่วยผม
พูดซะน่ากลัวเลยหลังพิงฝาบดหมาอะไรนะหมาจนตรอก
ช่วยผม
หมาจนตรอก
ได้ไหม
เออมา
หมาจน
หมา
จนต่อ
ตรอกนี่มันกลับมันกลับมา
จนตรอกดีกว่า
อืม
กัดเลยนะ
อ่า
ไม่กลัวใครนะอ่า
แบบเนี้ยบอลอาร์เจนอันตราย
ครับผม
อืม
เออ
เราเมสซี่อ่ะนัดแรก เป็นไงพี่แจ๊กกี้พี่แจ๊กกี้ดูเมสซี่นัดแรก
เสียความมั่นใจ
ถ้าให้สิบเต็มสิบ
เอาไปสี่แล้วกัน
โอ้สี่ไอ้สี่เอง
ครับ
โอ้ยต่ำจัง
โอ้โห
สี่
เลยพี่
โหด
เพราะว่าถ้ายิงลูกจุดโทษนั้นเข้าจะได้แปด
น้อยไปไหมพี่
เออ
อ่านี่พอยิงไม่เข้าให้
อ๋อ
ยิงไม่เข้า
สี่เลย
อืม
เอาก็
เพราะมันสำคัญ
ด้วยความเป็น
ติดลบเลย
เลย
เดอะแบก
มันชนะเลย
เออ
อืม
จริงเข้าชนะเลย
จะฉายไหมจะฉายไหมนัดที่สอง
นัดนี้น่าจะได้นะเพราะว่าพวกโครเอเชียมันก็อีกแบบกับไอซ์แลนด์
อืม
อืม
ครับ
ความแข็งแกร่งอะไรโครเอเชียไม่แข็งแกร่งเท่าไอซ์แลนด์นะ
อืม
ไม่เท่าไหร่
อืม
ถามตรงนะ
แนวรับก็ยังมีแบบมีจุดอ่อนอยู่
อ่ายังมีโลแล้วลอฟเลนคิดดูอันนี้พูดตรงในฐานะที่เด็กหง
เออ เออเดยันลอฟเลน
อืมอืม
ลอฟเลนนี่ไว้ใจได้ไหมล่ะ
โอ้โห
ไว้ใจได้พี่
ครับผมแฟนลิเวอร์พูลยังไม่ค่อยไว้ใจเลย
เออลอฟเลนไปเจอเมสซี่นะครับผม
เออ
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 เตะตายเลยแล้วเปล่า
ถ้าพี่กี้เป็นโค้ช
ครับผม
โครเอเชียเนี่ยไอ้ผู้ผิดโค้ชอาร์เจนเนี่ยจะจัดตัวแบบไหนนัดแรกนี่เขาไม่เอาดีบาร่าลงตัวจริงอีกูอินเขาก็ไม่เอาลงตัวจริง
ก็ต้องเอาลงแล้วต้องเอาอีกุยนเล่นตัวจริงเลย
อ่าเป็นศูนย์หน้า
ครับ
เป็นศูนย์หน้าเลย
แล้วกุลเอาไว้ไหนอ่ะเออ
กุนเกโรเล่นสองคนเลย
อ่าให้ให้ศูนย์หน้าสอง
อ๋อ
เออแล้วเมสซี่เนี่ยเป็นตัวทำเกม
คนเลย อ่าแล้วเปาโลดิบาร่าล่ะ
อืม
สำรองไปก่อนมุ้ยสำรอง
ให้สำรองโอ้
อืม
โอ้สำรอง
โหพี่กี้พี่กี้นี่จิตใจเยี่ยมโหดครับ ให้ดิบาร่าเป็นตัวสำรอง
<laughs>
ครับ
ต้องยอมตัดต้องยอมตัด
นะฮะ
ต้องยอมตัดอ่า
นะฮะในขณะที่
เอากองหน้าคู่เลย
ในขณะที่อังกฤษใช้เจสซี่ลินการ์ดเป็นตัวจริงนะฮะดิบาร่าเป็นตัวสำรองนะฮะ
อ่า
<laughs>
คิดเอาง่ายๆนะครับ
แล้วแล้วแล้วดิว่าแล้วเจสซี่ลินการ์ดวันนั้นเกือบจะยิงได้กี่ครั้ง
เออก็
ครับ
เพราะถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ลินการ์ดก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นนะ
ห้าหกครั้งอ่ะ
อ่
ครับ
อ่
าใช่
อ่า
า
ไหมใช่ไหมใช่ไหม
แล้วแล้วเป็นเวลเวกนี่สงสัยสะดุดหญ้าล้มไป
อืม
อ่
แล้ว
อืม
อ่าอ่าใช่ไหม
า อ่า
ต้องต้องปรับนิดนึงแค่นี้
แต่ผมยังมองว่าโครเอเชีย นัดที่แล้วชนะมาจริงมั่นใจจริง แต่ผมไม่เชื่อว่าโครเอเชียเนี่ยจะเปิดเกมรุกกับอาร์เจนตินา
ไม่ยาก
สไตล์ของเขาอยู่แล้ว
อ่าผมไม่ผมไม่เชื่อผมว่าเขาก็เน้นแต้มหนึ่ง
ครับ
อืม
ไม่เสียหายได้หนึ่งแต้มจากอาร์เจนตินา ถือว่าประสบความสำเร็จ
เพราะนัดแรกตุนไปแล้วสามแต้ม
ใช่ แต่ด้วยแท็กติกการเล่นเกมรับ เดี๋ยวนี้นะฮะเป็นแท็กติกยอดนิยม แล้วก็รอโต้กลับมีอ่ามีมิดฟิลด์ที่วางบอลดีนะ ในแดนกลางอย่างลาคิติชนะมีลูก้าโมดริชมีศูนย์หน้าที่ เจ้าเวหาอย่างมันซูคิช
ใช้ได้ใช้ได้
ผมบอกให้ว่าไม่เสมอด้วย โครเอเชียจะชนะ
โอ้
สองหนึ่ง
อืม
เล่นกับบราซิลยังแพ้เลยโครเอเชีย
อืม
เนี่ยอุ่นเครื่อง
อันนั้นมันอุ่น
ใช่
เอาอุ่นเครื่อง
เครื่องพี่
อ๋อโอเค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 
อันนั้นมันอุ่นเครื่องพี่อุ่นเครื่องเนี่ยไม่นับ
โครเอเชียชนะสองหนึ่ง
ครับ
แต่เชื่อว่าผู้เล่นโครเอเชียหลายคนนะกลัวเมสซี่เอาพูดตรงไม่ว่าจะ
อืม ก็นี่ไงเพราะความกลัวนี่ไงพี่ติ๊กกี้
อืม
ว่ามันเป็นโมดริชหรือลาคิติชกลัวแล้วจะลนลานยิ่ง
อืม
อืม
ลอฟเลนยิ่งกลัวมาก
อืม
อันนี้หมูเลยบอกตรงเป็นบ่อเลย
เกรงใจเกรงใจ
ไม่ใช่พี่แจ็คกี้พูดผิดนะครับคือ
กลัวเลย
ลอฟเลนกลัวเมสซี่เ
อืม
อืม
พราะว่า พี่มองว่าลอฟเลนเนี่ยอ่อนกองหลังทีมผมใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรผมส่งโลโฮเข้าประกวดฝั่งพี่ครับ
อืมเออโรโฮตาเมนดี้
ใช่ โลโฮแทบจะไม่ทำอะไรเลย
อืม
ออตาเมนดี้จะไม่ทำอะไรเลย
อืม
ก็โดนยิงไงฮะ
เพราะเขาบุกตลอดเขาบอกเขาบอกเขา
ไม่ฮะเพราะว่าบุกตลอดไง
อ๋
บุกตลอดเขาบุกตลอดเขาบุกตลอด
บุกตลอด
อ
บุกตลอด
เขาบุกตลอดเพราะความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยเขาสูงกว่า
เปอร์เซ็นต์การครองบอลประมาณเจ็ดสิบสามสิบ
เออ
เฮ้ยแต่ตอนเจอไอซ์แลนด์ก็บุกตลอดนะ
ก็บุกไงก็
อืม
อันนั้นไอซ์แลนด์ก็
เขาทำอะไรมันพลาดครั้งเดียว
แต่มันง่าย ไอซ์แลนด์นี่เขามีกองหลัง สามสี่ ตัวประกบเมสซี่
ครับ
ลำบากโครเอเชียไม่เป็นแบบนั้น
อืม
อืม
คนละสไตล์คนละสไตล์เขาไม่มาทิ้ง
ตัวต่อตัวสองหนึ่งคนละสไตล์กันดังนั้นเมสซี่เล่นง่าย
อ๋อ
อ่า
ไม่รู้อะตอนนี้ลีโอรวมทัพบลัฟมันผมบลัฟไปแล้วว่าโครเอเชียชนะ
สบาย
สองหนึ่ง
อืม
ทางฝั่งสีขาวว่าไงฮะ ช่วยฟันธงสักนิดนึง
อาร์เจนชนะ สองศูนย์
ครับ
โอ้โห
แล้วเมสซี่ต้องยิงด้วยมาแล้ว
บัฟบัฟทีมด้วยเอาเมสซี่ยิงด้วย
สองศูนย์เมสซี่
อย่างน้อยๆหนึ่งเม็ด
โถ
หนึ่งเมตรต้องมี
เมสซี่ อ่า
นะฮะ
เมสซี่ไอ้โกโกโครเอเชียใครดังเปล่าฮะ
อ่า
ดานิเอลซูบาเสร็จพี่
ดังไหม
ก็ดังพอสมควรนะ
ดังพอสมควรนะ
ดังพอสมควร
ขนาดผู้กำกับหนังยังเซฟได้เลย
ครับผม
ถ้าเราเป็นโกมืออาชีพเนี่ยเซฟไม่ได้ให้รู้ไป
เขาเซฟได้เพราะอะไรเพราะเขาเป็นผู้กำกับหนัง
ครับ เอาทำไมฮะพี่แจ๊กกี้รู้ได้ไง
เขาเอาคลิปที่เมสซี่ยิงจุดโทษเนี่ยมาดู
ตัดต่อ
ไม่มาตัดต่อมานั่งดู เขามานั่งดูเลยเขาเขาบอกเลยเอามานั่งดู
มึง ฮะ
อ่า
ว่าเมสซี่เนี่ยชอบยิงจุดโทษมุมไหน
ศึกษา
ครับ
อ๋อ
เลย
ศึกษาเลยเขาศึกษาไว้ก่อนเลยเพราะเขาเชื่อ
อ่า
อืม
ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆต้องมีใครไปทำเสียจุดโทษ
อืม
อืม
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
อ๋อ
อืม
แล้วถึงตรงนั้นก็บอกเขานึกภาพที่เขาดูคลิปวิดีโอเมสซี่
อืม
ขึ้นมาในหัวเลย
ยิงจุดโทษ แล้วเขารู้สึกเลยว่าเดี๋ยวเมสซี่เนี่ยต้องยิงไปทางที่เขาพุ่ง
อืม
แล้วก็พุ่งจริง
อืม
ก็พุ่งเลย
อ่า
เรียบร้อยเลยครับ
ครับผม
ถ้าพุ่งอีกทางก็เข้า
ใช่ ฉะนั้นซูบาสิตไม่ใช่พุ่งกับหนัง
อืม
ไม่
พุ่งผิดทาง
ไม่ใช่ไม่ใช่พุ่งไม่ต้องไม่เสียจุดโทษเมสซี่จะยิงด้วยวิธีการอื่น
อืม
อ๋อ
นะผมมองว่าโครเอเชียชนะ
อืม
สองหนึ่ง พี่แจ็คกี้บอกว่าอาร์เจนจะชนะ สองศูนย์
มีมากกว่านี้ไหม
ไม่ใครก็ใครเพราะว่าเราไม่ให้เสมอด้วย
มีมากไปไหม
วันนี้ผมให้ สามหนึ่ง
โอ้โหสามหนึ่งเลย
สกอร์สูงไปด้วยเพราะว่าเมสซี่
โอ้ยเฮ้ยละเอียดละเอียดเกินไปเปล่า
กระเฮี้ยนกระหือรือ อะไรพี่
ไม่มีสกอร์สูงด้วยเหรอกระเฮี้ยนกระหือ
สกอร์สูงอีก
จะได้
รือ
กระเฮี้ยนกระหือ
มันมัน
ฮะ
รือได้มันมัน
จะได้มันได้มันโอเค
เมสซี่ด้วย
มันมัน เมสซี่ด้วย
โอเค
โอ้นี่ถ้าอยู่เมืองนอกนี่แบบ เมสซี่ยิงชนะสามหนึ่งอ่
เพราะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
Correct score
า อ่า
เพราะว่าอะไรวะเพราะเพราะไอ้คู่โมร็อกโกโปรตุเกสอะโรนัลโดจะไม่ยิงไง
ฮะ อ่า
อืม
จะหยุดละหยุดละหยุด
อ่
อ๋อ
เจอโมร็อกโกหยุดละ
า
อืม
เมสซี่มาแล้วเมสซี่มาแล้ว
อืมใช่
อ่ะ
อ่า
อืม
นะคราวแล้วเมสซี่นี่ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีในฟุตบอลโลกนะได้นักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์เมื่อสี่ปีที่แล้ว
ครับ
ไม่สมควรได้อ่ะ
ไม่ไม่ค่อยน่าได้หรอก
นะ
เออไม่สมควร
ไงก็ไม่รู้
ตอนตอน
ได้หรอก
เออ
ตอนเดินขึ้นไปรับรางวัลทำหน้าอย่างเงี้ย
เขิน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 
ทำไมต้องให้กูเออ
จะให้เขาทำไม
ไม่อยากได้ไม่อยากได้นะ
เออ
ไม่ให้เออให้คนอื่นซะดีกว่าให้ของเยอรมันดีกว่านะ
ไม่อยากได้ไม่อยากได้แต่ผมมองว่าอันนี้ถึงแม้ว่าผมจะเป็นสีแดงนะผมมองว่าเนี่ยขบวนสุดท้ายของเมสซี่แล้ว
ครับ
อืม
ถ้าไม่เค้นฟอร์มถ้าไม่ฉายแววถ้าไม่ไม่ใช่ฉายแววถ้าไม่เปล่งปลั่งออกมา ในฟุตบอลโลกคราวนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วล่ะ
อืม
ปีนี้สามเอ็ดใช่ไหม
จบแล้วฮะ
ครับ
จบแล้ว
ตอนนี้เมสซี่เหลือเล่นอีกทัวร์นาเมนต์เดียว
อีก อีก อีกสี่ปีก็สามห้า
ฮะ
ไม่เห็นเป็นไรนี่
ก็
จะไม่เลยพี่
ทุกยูโรสองพันยี่สิบ
สามห้า
มันไม่ใช่ มันไม่ได้มา
โกปาโกปา
เราไม่ได้มาเหรอ
โกปา
นะอ่ะอีกสองคู่ที่เหลือเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์วิจารณ์กันสั้นๆนะฮะ
อ่า
เดนมาร์กครับเจอกับออสเตรเลียพี่แจ็คกี้ว่าไงฮะเดนมาร์กกับออสเตรเลีย
ก็คิดว่าเดนมาร์กจะมีลูกเบียดนิดๆอ่าแต่จริงๆก็ทรงบอลใกล้เคียงกันนะคู่นี้ตัวใหญ่
อืม
ใช่ครับ
เหมือนกัน
สไตล์เดียวกัน
อ่าก็
อืม
เดนมาร์กเขามีทีเด็ดที่อีริกเซนนะเพราะฉะนั้น
ครับผม
เขาเล่นไงนะเดนมาร์กเล่นไง
ก็เขี่ยมาปุ๊บ
อ่า
ก็เล่นเกมรับแล้วก็ให้บอลอีริกเซน
ครับ ครับ
แล้วมันจะไปทำอะไรก็เรื่องของมัน แล้วก็หลังจากนั้นพอเสียบอลใหม่ก็
หลังจากนั้นถ้าเสีย
ให้เส้นใหม่
ย้อนกลับมาดูข้อหนึ่งใหม่อ่า
อ่า
โอเคครับ
ย้อนกลับมาดูข้อหนึ่งใหม่
มีสามข้อ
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 นะให้ให้อีริกเซนเนี่ยทำไปคนเดียวเพราะฉะนั้นผมมองว่าออสเตรเลียต้อง
เออ
ล่ามโซ่อีริกเซนต้องจับตายอย่าให้แผงฤทธิ์นะก็จะปิดทางเดนมาร์กได้อีกหนึ่งคู่นะครับ
ครับ
ครับ
ตัวเต็งอย่างฝรั่งเศส เจอกับเปรูฝรั่งเศสนัดแรกชนะมาแต่อาจจะไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่
อื ม
นัดนี้เปาโลเกโรลงละลงตัวจริงละ
อืม
อืม
ครับ
ลงมาช่วยไอ้ฟาฟาน
อืม
มันก็ทำให้หน้าเนี่ยน่ากลัวขึ้น
ครับ
มีโอกาสนะฝรั่งเศสหลังทะเลอะทะล่าเนี่ยโดนนะ
พี่กี้มองว่ามีเปรูมีโอกาสพลิกเลยครับ
ไม่คงไม่ชนะหรอกอาจเสมอได้
อาจจะมีเสมอได้
ใช่เห็นด้วยพี่
อ่าเสมอก็ได้แต้มอ่ะใช่ไหม
อืม อืม
สกอร์ต่ำไหม
น่าจะยิง ยิงสองฝั่งพี่
จะก่อตาม
ต่ำต่ำไหมต่ำ
ต่ำต่ำ
ต่ำ
ตามเหรอ
ยิงสองฝั่งยิงสองฝั่งหนึ่งหนึ่ง
อ๋อคุณอีกาบอกว่าน่าจะยิงได้ทั้ง
หนึ่ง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 
แต่ผมผมว่าป๊อกบามาวันนี้
สองฝั่งเลย
บล็อกบาร์มา
ป๊อกบามา
มาที่เนี่ยเหรอ
ครับผมเดี๋ยวขอลายเซ็นหน้าเจอนะ
ไม่ใช่บล็อกบาร์มานี่หมายความว่าจะเล่นดี
เป็นไงเป็นไงลูกลูกทีมผมเป็นไงครับลูกทีม
อ่าจะเล่นดี
อะไร
ผมเป็นไงฮะกวนไหม
ฮะ
น่าสุดยอดสุดยอด
ไม่อยากพูดคำหยาบ
ว่า
ช่วงหลังพูดคำหยาบบ่อยแล้วเบื่อ
เออ
นะฮะอ่ะบล็อกบาร์มาเพราะอะไรเพราะอะไร
ครับผม เพราะมันต้องมา
อ่าจัดไป
อืมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะดูแล้วเดนมาร์กฝรั่งเศส นะฝรั่งเศสอาจจะเสมอเมื่อกี้พี่แจ๊กกี้บอกฝรั่งเศสอาจจะเสมอ
แต่ผมว่าชนะบอลคนละชั้นน่ะ
อืม
ที่ทีมนี้ให้เสมอให้ให้ให้เสมอแบ่งคะแนน
ครับ
อืม
นะอ่ะก็อย่าลืมนะฮะทุกท่านมีโอกาสร่วมสนุกกับทางรายการนะฮะทาง Facebook โดยกติกาง่ายๆฮะ
ครับผม
กดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์แบบเป็นสาธารณะใครจะโทรไปบอกเพื่อนก็ได้นะฮะ
ครับ
ส่งข้อความมานะครับคำถามคือ คุณคิดว่าใครจะชนะ
ทีมขาวอาร์เจนตินา
ทีมสีแดง
โครเอเชีย
รอนาน รอนานนะฮะใครตอบถูกรับรางวัลไปเลยฮะ ซันเดย์ลุกขึ้นเป็นนายแบบหน่อยอ่าทำแบบนายแบบนะฮะนี่คือเสื้อของ Leo นะฮะเป็น Limited Edition ถอยมานิดนึงอ่าถอยมานิดนึงอ่า Limited Edition อ่านี่เสื้อสีแดงใส่แล้วไม่เหมือนใคร
หัวขาดแล้วอ่า อ่า
แล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะครับ
แล้วผ้าพันคอ
ครับผม
ผ้าพันคอด้วยอ่าโชว์โชว์ผ้าพันคอนิดนึง
อ่ะโชว์หน่อยอ่ะมายืดหน่อยยืด
อ่ะถือหน่อย
ยืนยืน
หน่อย
อ่า
ถือหน่อยถือ
ยืนยืน
ผ้าพันคอนิดนึงผ้า
หน่อย
สวยมาก
พันคอนิดนึงโอ้โหนี่ลีโอ
นี่ครับ
เป็นไ
ครับ
เอาดูดูดูสี
ง
ฝั่งสองฝั่งสองฝั่งหน่อยอ่
ขาวดูสีขาวดูสีขาวสีขาวสีขาวสี
อืม
ะ
ขาวสีขาวนี่
โย
ลีโอที่โดนยิงตายที่ห้วยขาแข้ง
ไม่ใช่
อันนั้นเสือดำเสือดำกับเสือดาวพันธุ์เดียวกัน
เสือดำ พันธุ์เดียวกันครับ
อ่า
เออ
พันธุ์เดียวกัน
ครับผม
พันธุ์เดียวกัน
พันเดียวกันเนี่ย
พันธุ์เดียวกันพันธุ์เดียวกัน
พันธุ์เดียวกันอยู่ที่ว่าจะออกมาเป็นเสือดาวหรือเสือดำ
อยู่ที่เม็ดเมลามีนเม็ดสี
อ่าอยู่ที่ว่าจะออกมาเป็นสีดำหรือ
นี่นี่มีนี่เห็นไหมรายการเรา
สีดาว อืม
สาระครบถ้วน
ให้ความรู้ผู้ชมด้วยนะฮะ
ครับผม
ครับ
อืมแล้วแล้วเสือชีต้าล่ะครับ
นะ เสือชีต้าอยู่ที่ทวีปแอฟริกาฮะ
คนคนละพันนะ
คนละพันกัน
คนละพันนะเสือชีต้านี่จะวิ่งเร็วที่สุด
ไม่จะไม่มีในทวีปอื่น
ไม่มีทวีปอื่น
อื
มีแค่ในแอฟริกาเสือดาวที่บ้านเราก็มี
มแล้วเสือ แล้ว เสือผู้หญิงอะครับ
ฮะเสือผู้หญิงก็พี่แจ็คกี้ไงฮะ
นี่ฮะนี่ฮะ
โอ้ยกูว่าแล้ว
นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ
เอ
ไม่เห็นยากเลย
อ เออเฮ้ยจริงวะอ้น
อะไรพี่
เสือผู้หญิงกับเราอะ
เป็นเป็นเป็นงานเป็นเป็นงานพี่ไม่มีอะไรมากไม่ใช่เรื่องจริงพี่
เห็นชอบเห็นชอบไปไลฟ์ไลฟ์สดตรงร้านกาแฟ แล้วแล้วมีผู้จัดการร้านกับน้อง
อ่า
อ่า
น้องแบบเห็นกระลิ่มกระเหลี่ยอยู่
เสือผู้หญิงเสือ
เขา
เพราะผม
ผู้หญิงเสือ
เขาเรียกว่า
ผมดูในเฟซนะ
ผู้หญิง
อะไรพี่
อ่า
ไปแล้วไปกับเต็กสองคนอ่ะ
อะ
อ่า
เออแล้วก็ทำไปสัมภาษณ์เขา
เรียกเรตติ้งเรตติ้ง
เออ โอ้โหแล้วแล้ว
เรตติ้ง
ทำมาขอไลน์
เออเอ้ยเรียบร้อยแล้วเลย
ใบใบ ใบสั่งจากพี่โอมา
ขอไลน์เรียบร้อยแล้ว
ขอไลน์พี่โอ้ยไลน์ไม่เอาแล้วพี่สมัยนี้
แล้วได้อะไร
ที่อยู่เลย
เขียนจดหมาย
จดหมายไป
โอ้
เออ
นะฮะฝากติดตามชมรายการ Leo War Room by Siamsport นะครับ
ครับ
Leo รวมทัพรับมัน Leo รวมกันมันกว่านะฮะได้ทุกช่องทางของสยามสปอร์ตนะฮะไม่ว่าจะเป็น
เรารวมทัพบลัฟมัน โลรวมกันมันกว่าอ่า
Facebook สยามสปอร์ตนะฮะ YouTube
YouTube
แล้วก็เว็บไซต์ ดับเบิลยูดับเบิลยู
สยามสปอร์ต
ดับเบิลยู ดอท สยามสปอร์ต ดอทซี
ซี
โอ ดอท ทีเอช
ที เอชนะครับ
นะครับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ